Sprogvidenskab. Taj Passa sa Sprog. Pasar. Sprog. Sprog. Passa. Sætning. jo Spørgsmål. s ั n t a x ว่ากัสัมพันธ์กาฟมทิ <mat> ว่ยากรอนอุด a ส n s งสูรคำกริยา n a ว n นอร์านามทเล็ก คำวิเศษปีอ์คำกริยาวิเศษสถอนีคำสรรพนามออกเสียงอฟบอักษร Bogstav. to akson. Vokal. Sa. Konsonant. Pianchana. <tinyan> Tegnsprog. Passamø. Tegnsætning. เครื่องหมายวรรคตอนคอมม่จุลภาคพงศชุมมหภาคโคลอนทวิภาคออปสตรอฟออสตรอฟีอ ปราศนีขึ mm ้นรูปสติ๊กอาซาเจรอรีอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา